สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX Legend หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับผม รถสวยนะครับคันนี้ โดยรวมสวยนะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับผม รายละเอียดรอบคันนะครับ ท่อเดิมผ่านะครับผมเสียงลั่นๆนะครับ ล้อยางเดิมนะครับผมมีกันดีดนะครับ เบาะแต่งไทยูนะครับผม ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ สีเทานะครับผม ถังน้ำมันเป็นตัวของ สองร้อย นะครับ ตัวถังสวยนะครับผม ริ้วรอยมีน้อยมากนะครับ เครื่องนะครับผมขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ สะอาดสะอาดเลย โดยรวมรถเดิมๆนะครับอันนี้ มีตัดแต่งมานิดหน่อยนะครับ ไม่อยู่สองหมื่น สองหมื่นกว่าๆนะครับผม เหมาะตัวเลขจางๆนะครับ รถเครื่องดีพร้อมใช้งานเลยนะครับผม โดยรวมทรงสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ